อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก ไหน อร่อยไหมคะ เดี๋ยวแดดดีต้องดุแม่แน่เลยเบาะเปื้อน happy ไหมคะ happy ไหมมินตา you happy เปื้อนหมดแล้ว เปื้อนหมดเลย หมวกก็เปื้อน หมวกก็เปื้อน เปื้อนหมดเลย พอยังลูก แม่ว่าพอแล้วมั้ง